จุด จุด
แล้วเดี๋ยวก็โรงเรียนมารับหนูแบบพาเองเราไปเรียนก็สมัคร
เดินเบอร์โพด
คนรถนานมาจังเลย
อยากถ่าย story
จูน เฮ้ยใครในวิดีโออ่ะ
อย่าทำ
นี่ไง
เสียงอือไปแล้วค่ะ
ฮะ
จำทางดีๆเอสเดี๋ยวหลงทาง
เอาเออแล้วกลับไงอ่ะ
จำ
จูนเรามาทำอะไร
ไม่รู้เรามาช็อปแก้เครียด
มาทำอะไรครับเนี่ย
หนีไอเป้กับไอแม็กมา หนีมาใช้เงิน
ก็คือเดินออกมาหาซื้ออะไรกินแต่ก็
ไม่ไหวแล้ว
ไม่มีอะไรกิน เออ รันทดชิบหาย อยู่ใจกลางกรุงอย่างดีแต่ไม่มีอะไรกิน
พี่หลี
เราเจอเซเว่นแล้วทุกคน
หิวมากพูดเลย
เราเจอเซเว่นแล้วทุกคน
สำคัญ
มันใช่เซเว่นไหมใช่ ล่าสุดเขาจะทิ้งเราแล้ว
มาตั้งนานได้น้ำขวดเดียว
ได้แค่นี้
เอาบัตรมา
เกี่ยวไม่ใช่หรอก
นู่นก็ได้ทางนู้นก็ได้
พาม
กูนอนเตียงนี้ก็ได้
โอเค คือการทดสอบเตียง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนึ่งสองสาม อุ้ย โทรศัพท์กระแทกปาก เย่ กินลูกอมกูจูน มึงขโมยลูกอมกู ต่อหน้าต่อตา ทำงาน ไปนอน
มึงว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นทันไหมวะ
ทัน
ไอ้เหี้ย9 โมงไม่ได้นะ มึงว่าพวกกูจะได้ไปญี่ปุ่นปะ
ไป ต้องไป
เอาอะไรมาไปวะ เฮ้ย
ขับรถไปเอง
กูไม่มั่นใจเลย ขับรถไปญี่ปุ่นเนี่ยนะ
ใช่
ญี่ปุ่นเป็นเกาะไอสัตว์
เอาก็พอถึงฝั่งแล้วก็พายเรือไป
ท็อปปิก ไอ้เหี้ยเอาแบกเรือใส่รถ
เออ
โอเค get เฮ้ยทำไมเครียดจังเลยวะ
อืม
มึงพรุ่งนี้กูทำไม่ได้ไม่ดีปะ
เฮ้ย เต็มที่
เฮ้ยอะไรมาเต็มเต็มที่ก็แค่ย่างเลยเมื่อคืน
อันนั้นเต็มที่
จุกเลยไอ้สัตว์ บายฝันดี
อืม
ปี 2563 ครับ ชี้ให้เห็นว่า มีขยะมูลฝอยเกิดขึ้นภายในประเทศไทยครับ มากถึง 25.37 ล้านตัน
ของเช้าอันที่สดใส กองทัพบุกแต่เช้า เราจะมาดูหมอกจางๆและควันกัน ไม่ใช่หมอกสิ PM จูนเขามีสนามเทนนิสด้วย ตรงนี้ พี่จริง
โคตรขาว
ไม่ เป็นไรอะแม็กร้องไห้ทำไม กี่ครั้งเลยสีเสียน้ำตาให้ ATK
อะไร
Training นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้ผู้ใช้ได้มีส่วนร่วมใน
ใช่แต่ทีนี้ถ้า ปกติคือกดแล้วก็เดินออก
แม็กสู้ๆ เชื่อมั่นในตัวเองสู้
บ้านไผ่นะครับ ตอนนี้น้องๆพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วยกมือให้ดูหน่อยนะ โอเคสูงๆเลยครับ โอเค ตอนนี้น้องๆพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับทีม บ้านไผ่ครับ นะครับ น้องๆจะมีเวลาในการนำเสนอ 10 นาทีเท่านั้นนะฮะนะครับ พร้อมนะครับพี่หนึ่งจะเริ่มจับเวลานะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Heavy Crazy Waste ครับ จากโรงเรียนบ้านไผ่ นวัตกรรมของพวกเราครับ มีชื่อว่า GARBAGEMAN ครับ
ใหญ่มากเลยนะครับ กรรมการให้พี่ สุดยอดสุดยอด ตอนนะครับโอ้โหโอเค
พี่จูนอ๋อกลับไปบุ๊กด้วยเอากลับไปบุ๊กไปบุ๊ก แรงบันดาลใจ
แข่งเสร็จมาทำอะไรครับเนี่ย
ใช้เงินครับ
เราจะได้โควิดกลับไปฝากทุกคน บ้านไผ่จะต้องเป็นตำนาน
君の虜になってしまえばきっとこの
เรียนรู้แลกเปลี่ยนและต ลองไอเดียเกี่ยวกับนวัตกรรมพลังงานไฟฟ้าจากขยะ หรือว่า Waste to Energy ของนักเรียนมัธยมศึกษาทั่วประเทศ Heavy Crazy Waste ค่ะ จากโรงเรียนบ้านไผ่ชื่อผลงาน GARBAGEMAN Product and AI Machine Learning ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยนะคะ คำศัพท์ว่าขยะอยู่ในนั้น ทีมค่ะ Heavy Crazy Waste ค่ะ โอ้โห นี่ป้ายนี่เป็นรูปเครื่องบินเลยนะคะ ทริปศึกษาดูงานณประเทศญี่ปุ่นค่ะ ให้กับทีมแรกค่ะ Heavy Crazy Waste บ้านไทย
เก่ง จะร้องไห้เก่งมาก เร็ว ดูป้ายหน่อยดูป้ายหน่อย เอ้ย เก่งมาก ก็ตอนนี้
ให้ไปกับเราบ้างนี่
รถชนครับผม
ให้ไปกับเราบ้าง
มีเราสามคน
แจ็คพอตเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอกล้องหน้า
กี่โลแล้ว
หิวมาก
เดินมากี่โล
เดินกี่โล
เดินมากี่โลภาพขึ้นตรงนี้ นี่ภาพขึ้นตรงนี้ อะไร
เอากลับไปไว้
กินข้าวแล้วบาย ทิ้งเพื่อน
มึงว่าพวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่อันนี้สัก อันนี้
กูนึกว่ามึงยังไม่มาไงพวกกูเลยไปเซเว่นกัน
แล้วแม่งกูวิ่งมาจากจุฬาเฮ้ยมึงเสียงชนกัน
ไม่ตอนแรกอ่ะพวกกูนึกว่ามึงยังไม่มากูเลยเข้าเซเว่นรอกัน
ขึ้นมาไม่ได้เลยไม่มีคีย์การ์ด
เรารู้ไหมว่าเมื่อกี้น่ะไปเคาะห้องเจอบักแม็กอยู่คนเดียว
เออ
กูงง
ไม่คือตอนแรกนึกว่ามึงยังไม่มาพวกกูเลยไปเซเว่นรอ <laughs> สรุปไอ้มึงทิ้งพวกกูมาบนห้อง speed
ครับตอนนี้นะครับเราถึงห้องของเราแล้วนะครับ หมายเลขห้องของเราก็คือ0607นะครับเข้ามา
เดี๋ยวจะปิด
แล้วจะมารีวิวอะไรตอนจะออก ก็งง
นี่เปิดไฟครับ
ก็คือตอนนี้นะครับห้องของเรานะครับเป็นเตียงเดี่ยวสองเตียงคู่สองเตียงนะครับ ขนาด 3.5 ฟุต พื้นที่ห้องทั้งหมด 53 ตารางเมตรนะครับ มี1ห้องน้ำแล้วก็ระเบียงครับ
เปิดห้องน้
ห้องน้ำเป็น built-in แยกโซนโซนเปียกและโซนแห้งนะครับ กูไปแล้วนะ
ระเบียงให้ดูแค่นี้ เป็นไงบ้างวันนี้
เหนื่อยครับ แต่ก็โล่งอกผ่าน พ้นไปด้วยดีครับผม คืนที่สองของเราในกรุงเทพมหานครนะครับ คืนนี้เรา เป็นคืนแรกที่นอนจริงๆจัง
เพราะเหนื่อย
เพราะเหนื่อยจริงครับ
พูดไปสิฮอตพอตทำผิดเดินกี่โล
13 ครับ 13 โลครับ เบเบ้
นอน
นอนฝันดีครับ
เช็คเอาท์จ้า <laughs> จูนทำไมของเยอะกว่าตอนมา ได้กินกาแฟสักที สักที <laughs> เขาเรียกว่าซูม ซูมแบบ tele zoom
บ้านผู้ใหญ่อยู่ไหนอะ
ฮะ
มีบ้านผู้ใหญ่เกษม
จูนจูนเด็กๆคงไม่กินกาแฟหรอก เราดูสั่งแต่ละอย่าง เขาไม่รู้จักเราซะแล้วจูน
เขารู้จักเราน้อยไป
รบกวนหน่อยตั้งกล้องให้หน่อย มาได้ของฝากจากญี่ปุ่นแน่